ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานทูตสวิสแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาเร็วไปนะคะ ลุงคิดก็เลยจะไป กินกาแฟรอก่อนนะคะ เราถึงจะเข้าไปนี่นะคะ เนี่ยค่ะ คือสถานทูตสวิสเขานะคะ ป้าเพชซี่เคยมา หลายปีแล้วค่ะ ตอนมาทำเรื่องแต่งงานนะคะ นี่ค่ะ สถานทูตเขานะคะ ก็ เรามาเร็วไปนิดนึงนะคะ ก็จะได้มีเวลา relax นะคะ relax นิดหน่อยนะคะ มาก่อนเวลาที่เขานัดค่ะ เมื่อกี้ก็มีคนเดินออกมานะคะ นะคะ น่าจะเป็นฝรั่งนะคะ น่าจะมา ขอวีอยู่หรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะลุงคิดไปรออยู่ตรงนู้นนะคะ โซนนู้น โซนกาแฟค่ะ ยืนรออยู่ เดี๋ยวจะไปนั่งดื่มกาแฟรอก่อนนะคะ โอเค ป่ะ อันนี้นะคะร้านกาแฟที่เราจะมาดื่มกันนะคะ ร้านกาแฟตรงนี้ ร้านใหญ่มาก Big Coffee ปาดร้านใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ข้างๆสถานทูตสวิสเลยนะคะ โอ้โห นู่นค่ะ นู่นใหญ่ไปถึงนู่นเลยนะคะ โอ้โห อุ้ยตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้น ซิวาเชลนะคะ เป็นของโรงแรมซิวาเชลนะคะ กาแฟ ข้างๆสถานทูตสวิสโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดื่มกาแฟรอก่อนนะคะ ว้าว ดูค่ะ น่ารักมาก ลุงคิดเปิดประตูรอ thank you โอ้นี่ค่ะเขาตกแต่ง น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้วีโซน coffee มี BBC here นี่ค่ะนั่งดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ รอเวลา โอ้ก็ตกแต่งน่ารักมากเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงคิดนี่เจอร้านกาแฟไม่ได้เลยนะคะ นิดๆหน่อยๆนี่ต้อง <laughs> ดื่มค่ะ เห็นแล้ว นั่งรออย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีกาแฟนะคะลุงคิด อ๋อนี่เมนูของทางร้านเขา
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นเมนู
Just ดื่มกาแฟ
โอเค ครับ
drinks so good.
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่จะเป็นเมนู coffee ครับ
Oh, ครับครับโอเค กับผู้เหรอ
ครับปูร้อนครับได้ครับ
Thank you.
ค่ะก็คงจะนั่งดื่มกาแฟประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็คงจะเข้าไปข้างในนะคะ แต่ข้างในเขาก็คงไม่ให้เราเข้าไปถ่ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะออกมาบอกแฟนทางบ้านอีกทีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็ต้องนั่งรอเวลาแล้วก็ค่อยเข้าไปข้างในกันนะคะ